กองทุนฟื้นฟูและพัฒ
พลิกฟื้นคืนชีวิต
เกษตรกร บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนานช่วยชาวบ้านฝัน
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำสำหรับรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตทุกวันพุธเช้าๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะหลายต่อหลายครั้งนะคะ ที่เราพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังภาคต่างๆ เพื่อเห็นถึงความช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรว่ามีอยู่จริง และสามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการจัดการหนี้สิน การฟื้นฟูอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้น สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และก็สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นอกเหนือจากความช่วยเหลือทั้งหมดที่ส่งตรงไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เรามีพี่น้องเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่ง พวกเขาสามารถคืนเงินกู้ยืมให้กับทางกองทุนฟื้นฟูได้เป็นรายแรกอีกด้วยละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่บ้านนาบ่อตำบลปลาโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครค่ะ ที่นี่เป็นที่อยู่ของชาวภูไทยมาแต่โบราณ ซึ่งคนภูไทยเป็นคนเผ่าไทยกลุ่มหนึ่ง ที่มีอยู่ในแคว้น 12 จูไทย และอาณาจักรล้านช้างแต่โบราณ มีหลักฐานว่าชาวภูไทยได้เคลื่อนย้ายถิ่นฐานเข้าสู่ภาคอีสานหลายครั้ง และส่วนหนึ่งก็เข้ามาอยู่ในจังหวัดสกลนคร ดังนั้นนะคะ ชุมชนบ้านนาบ่อจึงถือได้ว่าเป็นชุมชนที่มีเชื้อสายของชาวภูไทย และสิ่งหนึ่งที่ชาวภูไทยที่บ้านนาบ่อยังคงสืบทอดเอาไว้จนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือการแปรรูปข้าวภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรียกว่าข้าวฮางค่ะ
ข้าวฮางนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับข้าวกล้องงอกค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทยที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานค่ะ ซึ่งข้าวฮางที่เราเห็นนะคะ จะมีกรรมวิธีที่หลากหลาย แล้วก็มากมายหลายขั้นตอนมากๆค่ะ ทั้งแช่ นึ่งนำมาผึ่งแล้วก็ไปสีค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าข้าวฮางนี่แหละค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ระดับ OTOP 5 ดาว ที่ทำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อได้คืนเงินกู้ยืมกว่า 500,000 บาทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพวกเขากันค่ะ ว่าพวกเขาทำได้อย่างไรกันค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร บรรเทาทุกข์ความ
ทำข้าวฮางนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่ทำความสะอาดตั้งแต่แพ็คข้าว ใส่ข้าวใส่ขวดแบบถุงแพ็คถุง แบบถุงก็แพ็ค แล้วก็เก็บข้าวเก็บอะไรช่วยกันเลยค่ะทำทุกอย่าง
ทำหมดทุกอย่าง เช่นแช่ข้าว แล้วก็นึ่งเขี่ย ตาก
รู้สึกดีใจจ้ะภูมิใจมากเลยค่ะที่เราทำได้ภูมิใจที่เราใช้หนี้หมดที่เราทำได้ทุกวันนี้เราทำได้นะภูมิใจเลยค่ะ
มีเงินเดือนกับเงินออมเงินปันผลค่ะ
เงินปันผลก็ได้ได้ล่ะ เงินออมก็ได้เราออมไว้เป็นเดือนน่ะ สิ้นปีก็ได้
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่กองทุนฟื้นฟูมาช่วยเหลือ กองทุนฟื้นฟูมีจริงเขาช่วยเหลือจริงค่ะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นค่ะ
พลิกฟื้นคืนชีวิต พลิกฟื้นคืนชีวิต
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้นะคะว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านบางบ่อก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือจากทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและกลุ่มนี้ค่ะเขาใช้ระยะเวลาเพียง6 ปีเท่านั้นค่ะก็สามารถปิดบัญชีหนี้สินที่มีต่อกองทุนได้แล้วค่ะแต่ว่าพวกเขาจะทำได้อย่างไรนั้นเราก็ต้องไปคุยกับคุณสุพรรณีร่มเกตประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาถึงที่นี่แล้วนะคะอดที่จะถามไม่ได้ค่ะว่าทำไมทางกลุ่มถึงมีความสนใจในการทำข้าวฮางคะ
ค่ะ ทางกลุ่มก็ รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะที่เราก็เป็นชาวผู้ไทยที่อพยพมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ200
ค่ะ
ปีแล้วนะคะ คือข้าวของคนผู้ไทยที่ทำข้าวหางงวกนะคะ
อืม
สามารถรักษาโรคได้นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะทานรับประทานเราต้องให้บรรพบุรุษของเราก่อน จุดเด่นคือเราต้องแช่นะคะ แล้วก็พอกงอกนะคะ แล้วก็นึ่ง
อืม
แล้วก็อบ UV ด้วยพลาสติกนะคะ2 วัน
ค่ะ
แล้วก็มากระเทาะเปลือกเป็นข้าวกล้องอีกครั้งหนึ่งจะพิเศษมากนะคะ
คะ
คือน้ำตาลนี่ก็จะน้อยกว่าข้าวกล้อง ทุกประเภทนะคะ ประมาณ 30% นะคะกระบ้าก็จะเยอะ คือทางกลุ่มของเราตรวจกระบ้าเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็คนที่ถ่ายยาก จะระบบขับถ่ายง่าย ถ้าทานเข้าไปนะคะ แต่ต้องทานแบบต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าทานตลอดไปก็ชะลอความแก่เห็นไหมคะ สมาชิกของเรามีแต่คนแก่แต่
อืม
จะสวยทุกคนนะคะ
คิดไหมคะว่าข้าวฮางเนี่ยจะสามารถแข่งขันกับข้าวอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนั้นที่เราทำเราก็ทำบริโภคเฉพาะชุมชนของเราก่อน ตอนนั้นเรายังไม่คิดถึงตลาดนะคะ พอนี้กองทุนฟื้นฟูให้งบ มานะคะ
ค่ะ
เราก็เลยมาทำตลาดฝากขายมั่งขายมั่งนะคะผลสุดท้ายข้าวของเราเราก็เลยแข่งกับข้าวขาวได้
อืม
100% ทีนี้เราก็ทำไม่ทันนะคะ
ค่ะแล้วงบที่ได้จากทางกองทุนล่ะคะนำมาใช้อะไรบ้าง
คือเราก็เป็นทุนหมุนเวียนทำแต่แค่ตากข้าวนะคะทำรั้วนะคะเงิน500,000จำนวน500,000นะคะแล้วก็ทำบ่อน้ำห้องน้ำนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็ทำหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์นะคะโลโก้ที่ทำนี่คือเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนฟื้นฟู
แล้วทางกลุ่มมีวิธีการจัดการเงินที่ได้มายังไงคะถึงสามารถคืนเงินตามระยะเวลาที่กำหนดได้
ค่ะแต่ละเดือนคือเราผลิตข้าวได้กี่ตันใช้ข้าวเปลือกกี่ตันนะคะเราก็ต้องหักต้นทุนนั้นเก็บไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาแยกจัดสรรกำไรอีกต่างหากนะคะในการบริหารกลุ่มนะคะเราต้องทำระบบแบบนี้
อืม
เป็นตลอดไปจนถึงปีนะคะเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนนะคะ
ค่ะ คือเราต้องแยกจัดสรรปันส่วนไม่ได้เอาเงินมาใช้เข้ากันไม่ใช่ใช่ไหมคะคือแยกต้นทุนไว้
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ ค่ะ
กำไรเนี่ย เก็บไว้ต้นทุนเอาไว้หมุนเวียนใช้ภายในกลุ่มอีก
จ้ะ
อย่างนี้สม่ำเสมอประมาณกี่ปีนะคะ
ประมาณ5-6 ปี
ก็ปลดหนี้เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มีความสุขสบายใจเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วผลตอบแทนของทางกลุ่มที่สมาชิกจะได้รับล่ะคะ
ปลดหนี้ค่ะ จ้ะ อันนี้คือเราซื้อวัตถุดิบนะคะเราจะซื้อแพงกว่ารัฐบาลนะคะกิโลละบาทนะคะ
อืม
แล้วถ้าเราฝากข้าวกับแม่บ้านไว้ตามยุ้งฉางนะคะถ้าเขาเอามาให้เราก็ให้ค่าขนส่งเขาอีกนะคะ
ค่ะ
คือเราจัดสรรแบบนี้ นะคะเราจะให้กำลังใจของชาวบ้าน
อ๋อ
เราจะไม่เหมือนพ่อค้าคนกลางเขาจะกดราคาเท่านี้สมมติว่ารัฐบาลซื้อให้ตันละ 17,000 แล้วก็ซื้อให้ตันละ 18,000 ถ้าบอกว่าเอาข้าวมานะเขาเข้ามาเราก็ให้ค่าแรงเขานะคะ คือเราให้กำลังใจเขาแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คืนเงินให้กับทางกองทุนหมดเรียบร้อยแล้ว เป็นเจ้าแรกด้วยสิ แต่ว่ามีโครงการอะไรที่เราจะกู้ยืมต่อไปในอนาคตอีกไหมคะ
ค่ะเราก็มีโครงการหลายอย่างนะคะคือจะทำบรรจุภัณฑ์แบบทันสมัยด้วยแล้วก็จะเอาผู้สูงอายุมาทำข้าวหางอยู่ตรงนี้ที่ถูกทอดทิ้งนะคะ เราอยากได้งบนี้ถ้าทางกองทุนให้1
อืม
ล้านบาทเราจะทำอาหารกลางวันเลี้ยงคนแก่คือเราก็จะฝากว่าทางกองทุนฟื้นฟูนี่ให้นะคะถ้าเราไปทำจริงบริหารเงินเป็นเราก็ปลดหนี้ได้หลายอย่างถ้าเราอยากได้เยอะเกินไปก็สงสัยกองทุนจะไม่ให้คือไม่ใช่ว่ากลุ่มเรากลุ่มเดียวเราก็อยากจะแนะนำว่า ถ้าเราทำไปทำประโยชน์ เพื่อส่วนรวมนะคะเขาก็จะให้แล้วเราต้องเก็บหลักฐานลายลักษณ์อักษร บันทึกด้วยแล้วก็พร้อมที่จะตรวจสอบนะคะจะเป็นการง่ายนะคะเป็นการกู้ยืมนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสุพรรณีร่มเกตมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็มาทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการปลดหนี้แล้วขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้กันค่ะสักครู่เดียวค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนาน
พลิกฟื้นคืนชีวิต พลิกฟื้นคืนชีวิต
กองทุนฟื้นฟู
และในช่วงนี้ค่ะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่มีส่วนช่วยเหลือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรากำลังหมายถึงคุณรัชตะมูลทรัพย์หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสกลนครค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าคะเราทราบมาว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่คืนเงินกู้ยืมให้กับทางกองทุน สำเร็จเป็นกลุ่มแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ ทางกองทุนฟื้นฟูได้ให้การสนับสนุนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อในช่วงปี 2549 เขาได้ขอเงินกู้ยืมเพื่อที่จะนำไปแปรรูปข้าวเปลือกไปเป็นข้าวหางนะครับเขาใช้
ค่ะ
วงเงินประมาณ 500,000 บาทนะครับเราก็ให้กู้ยืมไป 500,000 บาทโดยคิดค่าบริการร้อยละ1 บาทต่อปี และในปี 2555 เขาก็สามารถที่จะคืนเงินให้กับกองทุนฟื้นฟูได้ครบทั้งหมดครับ
และอะไรคะที่ทำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อนี้ประสบความสำเร็จคะ
เขาเริ่มจากการที่ใช้จุดแข็งของตัวเอง ก็คือมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็คือมีข้าวเปลือกอยู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อจากที่อื่นมาทำ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เขามีอยู่แล้ว ก็คือการแปรรูปจากข้าวเปลือกไปเป็นข้าวหาง
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เขามีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยกลุ่มเนี่ยเขาได้เริ่มจากการที่ไปซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิก โดยวิธีการซื้อของเขานี่เขาจะซื้อให้มีราคาสูงกว่าพ่อค้าคนกลางหรือว่าโรงสีทั่วๆไป 1,000 บาทต่อตันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมาชิกที่ขายข้าวเปลือกให้กับ ทางกลุ่มเนี่ยจะได้ รายได้ที่ดีกว่าการขายข้าวเปลือกให้กับโรงสี อันนี้เป็นรายได้ที่ 1 รายได้ที่
ค่ะ
2 ก็คือว่าทางกลุ่มจะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ซึ่งในกระบวนการแปรรูปนี้จะต้องใช้แรงงาน ซึ่งแรงงานเนี่ยเขาก็จะใช้คนในกลุ่มใช้สมาชิกเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการแปรรูปทั้งหมด ซึ่งตรงนี้สมาชิกก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินตอบแทนรายวัน แต่ว่าที่นี่เขาเรียกเป็นเงินเดือนไปแล้วครับ อันนี้คือรายได้ที่2และสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
เงินปันผลในสิ้นปี สมาชิกทุกคนก็จะได้เงินปันผลจากการดำเนินการของกลุ่มครับทางกองทุนได้เข้ามาช่วยกลุ่มนี้ในลักษณะ 3 ลักษณะนะครับลักษณะที่ 1 คือเรื่องที่เรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของการให้เงินกู้ยืมเพื่อที่จะไปลงทุนในกิจกรรมที่ตัวเองทำลักษณะที่ 2 คือเรื่องของการให้เงินทุนเพื่อการ ไปอบรมศึกษาดูงาน ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าเงินอุดหนุน คืออันนี้เป็นเงินให้เปล่าเลยไม่ต้องคืนนะครับอันที่ 2 ส่วนอันที่ 3 ก็คือเราได้มีงบวิจัยของกองทุนเองที่ใช้งบบริหารสำนักงานเนี่ยมาทำการวิจัยศึกษาว่าการผลิตของข้าวหาง เป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข ซึ่งก็ปรากฏว่าเราก็ได้ใช้งบวิจัยของสำนักงานเนี่ยให้ทางกลุ่มเนี่ยได้ทำการวิจัย แล้วเขาก็พบว่าลูกค้าของกลุ่มเนี่ยเขามีความต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ในลักษณะของ อินทรีย์นะครับเป็นออร์แกนิก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเป็นจากข้าวหางปกติเป็นข้าวหางอินทรีย์ครับซึ่งวันนี้เขาสามารถทำได้แล้วครับ
นอกจากในเรื่องของการตลาดแล้วก็การทำเรื่องของการวิจัยแล้วนะคะ ทางกองทุนค่ะมีแนวโน้มอย่างไรในการที่จะวางแผนให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อนี้ต่อไปในอนาคตคะ
เรื่องของการวางแผนนี้เป็นการวางแผนร่วมกันระหว่างตัวกลุ่มองค์กรเกษตรกรกับทางกองทุนฟื้นฟูนะครับนอกเหนือจากการพัฒนาเรื่องการที่จะไปเป็นข้าวหางอินทรีย์แล้วเนี่ยเวลานี้ทางกลุ่มเองก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของการไปทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอย่างเช่นจมูกข้าวพร้อมชงดื่มอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าในส่วนของสำนักงานกองทุนก็มีความคิดว่าอยากจะเป็นจุดที่จะกระจายสินค้าให้กับทางกลุ่มเกษตรกร ไม่เฉพาะที่บ้านนาบ่อนะฮะก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ เพราะว่าเรามีสาขาสำนักงานอยู่ทั่วประเทศ 76 จังหวัดนะครับซึ่งก็สามารถที่จะเป็นจุดในการที่จะกระจายสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทั่วประเทศครับ
ปกติของคนเนี่ยนะฮะ เวลาจะเกิดมาแล้วจะต้องประกอบอาชีพ3อย่างนะครับทำงาน3อย่างก็คือ1เลี้ยงชีพทำงานเลี้ยงชีพ2ทำงานในสิ่งที่ชอบและทำงานเลี้ยงชนก็คือดูแลคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นการพิจารณากลุ่มทั่วๆไปเนี่ยเราพิจารณาถึงเรื่อง3เรื่องต่อไปนี้ก็คือ1เรื่องของสมาชิกในกลุ่มนี่ มีจริงหรือไม่ในสภาพความเป็นจริงของกองทุนปกติกองทุนกฎหมายกองทุนก็เขียนให้ว่าจะต้องมีสมาชิกหรือตั้งกลุ่มและไม่น้อยกว่า50คนคำว่าไม่น้อยกว่า50คนนี่มีตัวตนจริงหรือไม่นี่เราจะเน้นถึงตัวนี้อันดับแรกนะฮะสองความตั้งใจสมาชิก ว่าจะตั้งใจจะทำโครงการให้สำเร็จหรือไม่ นะครับอันที่3ก็คือความยั่งยืนเมื่อทำแล้วมันมีแนวโน้มที่จะยั่งยืนหรือไม่นี่คือเราพิจารณา3ส่วนในส่วนของกองทุนอนุกรรมการจะพิจารณาเป็นองค์ประกอบทั้งหมดเพราะส่วนใหญ่ปัญหาความล้มเหลวของโครงการก็คือสมาชิกไม่มีตัวตน ไปแล้ว ไม่มีคนอยู่นะครับโครงการสวยหรูแล้วทำไม่ประสบความสำเร็จนี่คืออันตรายที่สุดนะจุดตายของกองทุนครับผม เมื่อเราสังเกตดูกลุ่มบ้านนาบ่อนี่นะครับเรามาดูแล้วว่า มีสมาชิกมีความตั้งใจและมีแนวโน้มที่จะยั่งยืนเพราะนั้นเอาความยั่งยืนตัวนี้เป็นตัวตั้งเราก็จะต่อยอดให้ ยั่งยืนต่อยอดและต้องสอดคล้องกับนโยบายกองทุนด้วยเป็นหลักเพราะกองทุนต้องการให้สมาชิกอยู่ด้วยตัวเองได้ คือทำงานไปแล้วต้องสามารถมีเงินเหลือประกอบเป็นทุนเพื่อที่จะให้เขาปลดหนี้ในอนาคต นะครับนี่คือที่มาของมันนะครับเพราะฉะนั้นเราดูแล้วว่าโครงการนี้นี่ประสบความสำเร็จ 100% เพราะคนไม่ได้เมค นะครับคนทำจริงแล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ไปลอกแบบวิถีชีวิตที่อื่น พฤติกรรมการทำข้าวหางที่นี่นะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับเอามาจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาสั่งสมประสบการณ์มาหลายร้อยปีเพราะฉะนั้นความถาวรความยั่งยืนจึงเกิดผมบอกว่าการพิจารณาอนุมัติโครงการคือให้โดยไม่ติดใจอะไรในเรื่องของโครงการแต่ว่า อนุกรรมการจังหวัดมีแค่บทบาทหน้าที่ให้ความเห็นชอบเท่านั้น นี่คือบทบาทของอนุกรรมการจังหวัด ไม่สามารถที่จะอนุมัติเงินท่านได้ต้องให้ความเห็นชอบเสนอให้บอร์ดใหญ่พิจารณาครับเรามีการประเมินโครงการซึ่งจะต้องมาดูมาติดตามมาดูสภาพจริงอย่างนี้มีอาคารถาวรมีตัวตนไม่ทำกันทุกวันหรือไม่นะครับที่สำคัญก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายหัวใจ การทำบัญชีทุกวันอย่างต่อเนื่องหมายถึงคุณภาพของคนนะครับการที่จะออมอะไรสักอย่างนี่ถ้าไม่ทำบัญชีทำไม่ได้ต้องเข้าใจว่าประเทศไทย ยังคงอาศัยในเรื่องของเครดิตในเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับแต่ไปฝากเงินถอนเงินธนาคารก็จะต้องมีบัญชีเหล่านี้ชัดเจนเราจึงเน้นในเรื่องของการทำบัญชีรับจ่ายเน้นในเรื่องของการบัญชีเงินฝากอย่างนี้เป็นต้นเพราะจะนำไปสู่ซึ่งเงินออมนะครับเงินสะสมทุนที่การปันผลตามหุ้นเฉลี่ยคืนกับคนทำงานแล้วจะต้องมีเงินไว้ก้อนหนึ่งไม่ใช่จะต้องยืมเงินกองทุนตลอดไป นะครับณวันนี้นี่หลายๆหน่วยงานไม่รู้ว่ากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีเงินก้อนนี้ให้สนับสนุนโครงการให้พี่น้องในดอกเบี้ยร้อยละบาท เราไม่ถือว่าดอกเบี้ย ตัวนี้นะครับเราไม่เรียกว่าดอกเบี้ยนะร้อยละบาทตัวนี้เพราะฉะนั้นหลายคนถึงบอกว่ามีเงินอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือมันมีนะครับฝากให้พี่น้องได้เข้าใจด้วยว่าเรามีอย่างนี้แล้วให้จริงๆนะครับผม
ได้ฟังในเรื่องของการอนุมัติไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณนิคมฤทธิ์ศรีบุญ ประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จังหวัดสกลนครมากๆค่ะ ท่านคะส่วนในเรื่องของท่านล่ะคะ อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดสกลนครบ้างคะ
ครับก็ พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ยื่นแผนและโครงการเวลานี้เนี่ยนะครับ แต่ผมมีคำแนะนำให้สำหรับกลุ่มที่สนใจอยากจะเสนอแผนและโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากกองทุนนะครับวิธีการก็คือเริ่มจากตัวท่านเองนะครับก็คือรวมกลุ่มแล้วก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแล้วก็ท่านจะต้องมีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนแล้วในช่วงหลังจากนี้ครับคาดว่าทางด้านกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูจะมีการเปิดรับแผนและโครงการจากท่านนะครับทางเราจะประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบแล้วท่านสามารถที่จะยื่นเสนอแผนและโครงการมา ซึ่งสามารถที่จะได้รับการอนุมัติเหมือนกับกลุ่มบ้านนาบอกในครั้งนี้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณรัชตามูลทรัพย์หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดสกลนครมากๆนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นเกษตรกรรับรู้ไว้เลยค่ะว่าท่านจะไม่ยืนอยู่อย่างเดียวดายแน่นอน ท่านจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตแล้วค่ะ แต่ท่านสามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันพุธตี 5ถึงตี 5:30เช้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนานช่วยชาวบ้านฝันดี เกษตรกรที่เคยนอนฝันร้ายว่าที่นาที่ไร่จะหายไปกับหนี้สิน ฟังทางนี้หน่อยเจ้าของที่ดินเรามารับหนี้สินแทนเกษตรกรไทย ด้วยคำมั่นสัญญาประชาชนแด่พี่น้องทุกคนด้วยความจริงใจ ว่าวันนี้เกษตรกรทั่วไทยจะชื่นตาบานใจกับนโยบายใช้หนี้แทนกองทุนฟื้นฟูและพัฒนา